สวัสดีครับ มื้อนี้พามาชมเหรียญสามคณาจารย์ครับ สามคณาจารย์ สามคณาจารย์ก็มีหลวงพ่อพิบูล หลวงปู่โชค หลวงปู่โสมนะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่โสม กวินสุโรนะครับ เหรียญนี้ก็สร้างประมาณปี 52 นะครับ 7 ถึง 11 เมษายนนะครับ เป็นช่วงเวลาปลุกเสกนะครับ รุ่นนี้ก็สิมีอยู่สามเนื้อด้วยกันนะครับ ประกอบด้วยเนื้อเงิน เนื้อทองฝาบาตร และเนื้อทองแดงนะครับ เหรียญนี้ก็จะเป็นเนื้อทองแดงร่มดำนะครับ ก็ออกวัดป่าพิสารสุทธาวาสนะครับ อำเภอพิบูลรักษ์ จังหวัดอุดรธานีนะครับผม ด้านหลังก็สิมีอักขระยันต์ แล้วก็สิเขียนอำเภอพิบูลรักษ์ จังหวัดอุดรธานี แล้วก็เขียนวัดป่าสุทธาวาสนะครับ ก็เป็นเหรียญสายจังหวัดอุดรธานีครับ อีกหนึ่งเหรียญนะครับ อีกหนึ่งเหรียญ พระหลักร้อย พุทธคุณหลักล้านนะครับ ท่านที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวกองในเด้อครับ เหรียญก็สิเป็นเหรียญสภาพเก่าหิ้งนะครับ สภาพเก่าหิ้ง เหรียญสามคณาจารย์ครับ หลวงพ่อพิบูล หลวงปู่โสมครับ แล้วก็หลวงปู่โสมกับนะครับ หลวงปู่โสม เหรียญสามคณาจารย์ สายอุดรธานีก็รู้นะครับ หลวงพ่อพิบูลก็เกจิของเมืองอุดรครับ ประวัติก็สืบค้นหาได้เด้อครับ ตามกูเกิลครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชม ขอให้มีความสุขความเจริญนะครับผม